กบกบ
ฮะไม่พี่พอสพอไม่กลัวกบเหรอ
นี่อะไร
อันนี้อะไรนะ
เต่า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 
โอ้มีเต่าด้วย
อะไรหลับอะไรหลับ
โอ้โหมีฉลามด้วยใช่ปะ
มาดู
ไหนดูอะไร โอ้โหชุดนี้ชุดอะไรอ่ะอู้นี่มันชุดรถทหารนี่พี่พอส พี่เฟียสถืออะไร โอ้โหอาวุธอีกแล้ว อันนี้รถอะไรนะพี่เฟียสดูดิคันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
พี่โฟอยากได้เอาอันนี้ไปขนสัตว์นะครับ
D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
อุ้ยพี่พอสตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ร้านของเล่นครับ
ร้านของเล่นจริงเหรอข้างในมีของเล่นขายจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวนะบอกเพื่อนๆก่อนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้าน Go Wow นะครับพี่โฟล์คและน้องฝาแฝดจะพาเพื่อนๆมาซื้อของเล่นใช่เปล่า
ใช่
นะพี่พอสอยากได้ของเล่นชิ้นไหนพาเพื่อนๆไปดูหน่อย
ที่ต่อรถ
อะไรเอาพี่เฟียสเอาของเล่นออกมาข้างนอกเฉยเลยปะไปดูข้างในกันดีกว่าปะ
มามา กบกบกบ
ฮะไม่พี่พอสพอไม่กลัวกบเหรอ พออยากได้กบเหรอครับ
นี่อะไร
อันนี้อะไรนะ
เต่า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 
โอ้มีเต่าด้วย
อะไรหลับอะไรหลับ
โอ้โหมีฉลามด้วยใช่ปะ
หลับ
โอ้พี่พอสชอบฉลามใช่ไหม
หลับหลับหลับ มาไข่ไดโนเสาร์
ไหนอะไรครับ
ไข่ไดโนเสาร์
โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะพี่โฟอยากได้อันนี้เหรอ
โอ้ยพี่โฟขอดูก่อน
โอเคอ่ะไปดูก่อนดูดิเซตไดโนเสาร์ตัวใหญ่พี่พอส ไหนมีอะไรอีกนะโอ้โห อันนี้ไดโนเสาร์เพียบเลยอ่ะ
มามาอะไร
อันนี้ก็ไข่ไดโนเสาร์เป็นไข่ไดโนเสาร์ใบเล็กครับ
ตัวตัวตัวเล็ก
ใช่อุ้ยระวังระวังไหนพี่เฟียส พี่เฟียสได้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรเหรอครับโอ้อันนี้เป็นชุดรถก่อสร้างหรือเปล่ามีรถหลายแบบเลยดูสิ นี่มีรถโม่ด้วยนะรถถังขยะด้วยนะ
มามามาดูดู
อะไรครับ อันนี้อะไรพี่พอเรามาจากไหนอะ
กดดิน
โอ้โห ชุดทหาร
ไม่
เป็นชุดเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะ
เตอไม่ไม่ไม่มีคน
เท่จังเลยอะ ไหนไหนคนอยู่ตรงไหน
คน
โอ้มีทหารด้วยอะ แล้วทหารเขาเอาไปนั่งตรงนี้ใช่ปะ
ไม่
พออยากได้อันนี้เหรอ
ไม่เอา
เอาไม่เอา
นี่เชียอะไร
อันนี้สีแดง
นี่เชียอะไร
นี่สีเขียว
นี่เชียอะไร
สีขาว
นี่เชียอะไร
สีส้ม
นี่เชียอะไร
สีเหลือง
นี่เชียอะไร
สีน้ำเงิน
ไม่
อ่ะจะเอาอันนี้ใช่ไหมเอาไหม
ไม่
เอาก็ท้าทำไม
ไม่ อะไรอะไรอะไร
อันนี้ของผู้หญิงนะ อ่าพี่เฟียสถืออะไรมาเนี่ย
สี่
พี่เฟียสถืออะไร โอ้โหอาวุธอีกแล้ว
มาอะไร
อะไรครับ ไหนดูสิ โอ้อันนี้เป็นที่ทำอาหารทำซูชิ
ไข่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 
ใช่เป็นที่ทำไข่ดาวด้วยนะ
นี่แม่อันนี้มีไข่ด้วย
เออนี่มีไข่ด้วย
นี่อะไรอะไร
อันนี้อันนี้ทอดปู อันนี้มีปูด้วยมีอาหารซีฟู้ดเลย
นี่มีอะไร
มีปลาหมึกไงครับ
นี่อะไร
อันนี้ช้อนไงครับนี่นี่อันนี้กุ้ง
นี่อะไร
lobster นะ
มาดู
ไหนดูอะไร โอ้โหชุดนี้ชุดอะไรอ่ะอู้นี่มันชุดรถอาหารนี่พี่พอส
คือตะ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 วัน
โอ้เท่จังเลยพี่พอส
อะไรลูก
อันนี้เป็นเหมือนตัวต่อนะเป็นรางรถไฟด้วยนะพี่เฟียสจะเอานี้เหรอ พี่เฟียสจะเอานี้เหรอไหนดูดิอาวุธ อาวุธอีกแล้วพี่เฟียสน่ะ แล้วมันมีเสียงด้วยเหรอพี่โฟกใช่ป่ะ
ไม่แต่พี่โฟเคยซื้อมาแล้วมันหนุกหัว
มันหน่วงหู
มามาอะไร
ไหนดูสิครับ
เลโก้
เป็นเลโก้ไดโนเสาร์ มามาว่าเลโก้มันอาจจะชิ้นเล็กไปสำหรับพอสนะ
อืม
เดี๋ยวให้โตก่อนค่อยซื้อ
สารพัด มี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  ตัวครับ
ใช่อันนี้พอสซื้อไปแล้วไงครับ
ชี้ไป
ใช่พ่อพอสซื้อไปแล้วไงพี่เฟยยังบอกเลยใช่ป่ะ
เอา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 ดี
เอาเอาอีกแล้ว
เอาอีก
เอาไหน
เอาเหล่าพู
โอ้ยไม่เอาหรอกอันเนี้ยเรามีอยู่ที่บ้านแล้วพี่พอสไม่เหมือนของที่เราซื้อไปเลยพี่พอส เอาใหม่ดีกว่า
ตาตาตะวัน
อันนี้คืออะไร อันนี้คือรถตำรวจแล้วรถ
แปลงร่างกลายเป็นโรบอทได้ด้วย
รถตำรวจแปลงร่างเป็น robot ได้ด้วยเหรอ นี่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 เฟียสเฟียส ไม่เอาเหรอนี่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  รถแมคโครเพียบเลยพี่พอสมีหลายคันเลยอ่ะ นี่รถนี้รถนี้รถนี้โอ้ เป็นรถเทรลเลอร์แล้วก็มีแมคโครด้วย
โลโลโล
โอ้ไหนไหนขอดูหน่อย
โลโล
รถโม่คันใหญ่ด้วยนะ แล้วมันหมุนได้ไหมอ่ะ
นี่ไงหมุนหมุน
หมุนตรงไหนโอ้ใส่ปูนได้ด้วยใช่ไหม
หมุนนี้ สปุน
โอ้โหชุดนี้ก็เป็นชุด ดี ไอ วาย รถก่อสร้างนะครับ
ไปไปไป
อยู่ที่บ้านเรามีเยอะมากเลยนะชุดแบบเนี้ย
ไปเอามาดู
อะไรดูเลยครับ
คือคือใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไหนมาม่าขอดูสิโอ้โหนี่มัน airplane นี่นะ
เป็นเป็นโอ้ย
อันนี้รถอะไรนะพี่เบสดูดิคันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ โหเป็นรถแทรกเตอร์
ก็อยากได้อันนี้แล้วก็เอาไปขนสัตว์นะครับนะ
ได้นี่สีสวยด้วยนะอุ้ยแล้วข้างหน้าเป็นรถตักด้วยนะนี่พี่โฟกเท่มากเลยอ่ะ
เห็น
อืมอยากได้อันนี้เหรอ
พี่ก็อยากได้เอาอันนี้ไปขนสัตว์นะครับนะ
อืมพี่โฟกเอาคันนี้นะโอเค ได้แล้วหนึ่งคัน ดูอันนี้สิ ดู อะไรอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โห
อุ้ย ใจเท่ากันเลยอะ
โอ้โหดูสิครับเพื่อนๆไหนดูซิไอ้สีฟ้าๆนี่มันคืออะไรเป็นรถแมคโครรถตักแล้วก็รถดำด้วยนะ
เต็ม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 
อุ้ย อ้าวพี่พอสพี่พอสไปซื้อไอติมมาเหรอ อันนี้เหมือนเฮียโฟเคยมีเลยนะตอนเด็กๆอะมาม่าจำได้เลย
พี่โฟเคยมีแล้ว
อ่าต่อไปเหลือพี่พอส พี่พอสยังไม่ได้อะไรเลย
กับพี่เฟียส
มาดูฝั่งนี้สิครับมีอะไรให้เรา เล่นบ้างนะ
ตุ๊กตา
ฝั่งนี้มีปืนฉีดน้ำ นี่มีกีตาร์สำหรับเด็กด้วยนะ ไหนดูสิมีอะไรอีกมีตุ๊กตา
น้องมีน้องพอสมีน้องสาวด้วยอ่ะ
<laughs> พี่พอสอยากได้ตุ๊กตาผู้หญิงเหรอแสดงว่าอยากได้น้องสาวใช่ไหม อันนี้น้องฝาแฝดหรือเปล่า
ใช่
โอ้แสดงว่าโซนนี้เป็นของผู้หญิงทั้งหมดเลยพี่โฟมีแต่เอลซ่านะคะ นี่มีตุ๊กตาบาร์บี้ดูดิดูดิ เฮ้ย
อุ้ยตุ๊กตาผีสิงหรือเปล่านะ
<laughs> โอ้พี่โฟอันนี้มี ลูกโป่ง เผื่อเราเอาไปเล่นลูกโป่งน้ำกันสีแดงเป็นถุงหนึ่งแล้วสีเขียวดีกว่าไหม
เขียวพี่เอามาแล้ว
แล้วก็ ไหนสีเขียวเฟียเอาไปยัง พี่เฟียได้สีเขียวยังโอเคอ่ะแล้วอีกสีหนึ่งเอาสีน้ำเงินด้วยกันเนาะ นี่ตรงนี้จะเป็นโซนสติกเกอร์นะคะเพื่อนๆโอ้โหมีสติกเกอร์ให้เลือกเยอะมากเลยเดี๋ยวเรามาเลือกสติกเกอร์เอาไปติดสมุดกันดีกว่า
สวัสดี
ไหนมีสติกเกอร์ตำรวจด้วยเหรอ โอ้โหเป็นรถซิ่ง
ได้ ได้ได้
โอ้โหมีรถอะไรเนี่ย โอ้รถซิ่งเหมือนกันสีแดงด้วยนะ
ได้ได้ได้บับเบิ้ล
โอ้ยอันนี้เป็นของผู้หญิงหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
มีเสียงมีบับเบิ้ล
เป็นชุดทำพิซซ่านะคะเป็นชุดทำอาหารทำเค้กนะครับแล้วก็ bubble นะครับอ่ะ นี่ฝั่งนี้
อุ้ยมีแล้ว
ฝั่งนี้เป็นเกมเปล่าพี่โฟก
อยากได้อ่ะ
นี่เป็นเกมลิงเหรอ ลิงนับกล้วย
โอ้ยอยากได้เกมนั้นอ่ะ
อะไรครับ
เกมไข่ข้างในเราจะต้องใส่ไข่แล้วเราจะต้องสุ่มเลือกถ้าเราเลือกเราใช่ไหมเราจะต้องเอาไข่ตุ๊กลงไป
อ๋อมาไข่ตอกหัวเรา
แล้ว ถ้าไม่มีอันไหนไม่มีไข่อ่ะคนนั้นก็จะรอดไป
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเอาไปเล่นดูไหม
เราเอาไปเล่น
เดี๋ยวลองไปเล่นรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะป่ะเอาไปหนึ่งชิ้นเลย
ป๊อปอีท
มี Pop It ด้วยนี่ Pop It แบบเกมนะคะเพื่อนๆ เทียบเลย นี่ Pop It สีนี้ก็สวย อะไรพี่เฟียส
อะไร
ไดโนเสาร์เหรอ
สาว
ว้าว
เปีย
นี่อันนี้พี่โฟนี่น่ารักวัว
กินจัง
อันนี้ชินจัง
ตุ๊ดตุ๊ด
มันทำอะไรอ่ะ
ตุ๊ดตุ๊ด
เฮ้ย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
มันเล่นยังไงเนี่ยตอนนี้เหลือใครที่ยังไม่ได้ของเล่น พอสใช่ไหม
แล้วผม
เขาจะเอาลูกโป่งเหรอ
ลูกปุ่ม
อ๋อจะเอาแค่ลูกโป่งอย่างเดียวเหรอไม่เอาของเล่นเหรอ
ป๊ปป๊ปป๊ปป๊กาแฟ
ไข่ เอาไข่ใบหนึ่งใช่ไหมไหนดูซิไข่ราคาเท่าไหร่ สิบเจ็ดบาทเองครับอ่ะถูกมากมาม่าซื้อให้เลย อ่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันนะครับไปไปจ่ายตังค์กันเลย อ่ะ ได้แล้วครับจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว โอ้
ปิ้งปิ้งปิ้ง
เอาถือกันไปเลยเหรอไม่ใส่ถุงเลยใช่เปล่า
แล้วเราวันนี้พี่โฟขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บาย ไม่ไม่บายกับกับมามาชูเจเจ